สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย ทักทายยามมื้อแลงนะคะ แดดร่มลมตก นี่ย่างออกมาข้างบ้าน สระน้ำนี่ทุกคน บัวตอนเย็นๆ บัวยามแลงมันสิตูมเนาะ เขาจะตูม เขาจะหุบเข้า พอตอนเช้ามาเขาก็จะบาน เป็นหยังคือมีบัวอยู่แถวนี้วะติ ยายบลเอาอันหัวมันน่ะมาถิ่มทุกคน เอามาถิ่ม แบบว่าเฮาคิดว่ามันเบิดแล้วจั่งซี้นะ มันเบิดหนาย คือมันเบิดหนายขึ้นมาแล้ว เฮาก็เอามาถิ่ม อันใดที่มันเหลือแหน่ก็ให้มันแผ่ มันก็เลยแผ่ เนี่ย มันก็แผ่พอได้กินทุกคนนี่ แต่ก่อนจะบ่มีเลยนะ สระนี่ไม่มีเลย แต่ว่าคันแล้งๆ มาอีหลี ปลาก็กินเด้ ปลามันอึดผักอึดหยังมันก็กินเบิด บัวแดงนะคะ คันอยากก็เอาไม้ใส่ เฮ็ดเป็นคันเกาะ มาเกาะดึกขึ้นเบิ่งปลาบ่อนบวยๆ อยู่พุ้นทุกคน ปลาหลายๆ เด้ เพราะว่ามันเป็นสระของหมู่บ้านนะคะ เป็นสระน้ำสาธารณะ เอาน้ำเนี่ยเฮ็ดประปานะคะ ในหมู่บ้าน เฮ็ดประปาไว้ใช้เนาะ แต่ว่าเวลาหลายๆ ปีมา ปลามันแผ่มันหยังซี้ เขาเจ้ากันลงกันแหม ลงขายบัตรนั่นนะทุกคน ขายบัตร ขายบัตรให้คนมาเอาปลา มาตกเอาปลา หรือว่ามาหว่านแหมาหยังซี้นะ อันนี้คือเป็นสระประจำหมู่บ้านนะคะทุกคน แล้วเบิ่งขี้ฝ้าบัดนี้ทุกคนเอ้ย เบิ่งขี้ฝ้า มันสิตกให้บ่ฝนนะ มันสิตกให้บ่ เบิ่งสะเดาบัดนี้ สะเดา ต้นสะเดานี่นี่ทุกคน ต้นสะเดา แถวบ้านยายบลบ่อึดดอกต้นสะเดา อยู่ไสก็บ่อึด มันบ่มีฮอดผู้กินพู้นละ มันหลายมันก็บ่มีผู้กิน นะ ตอนนี้กำลัง 5 โมง 6 โมงเย็นนะคะ 5 โมง 6 โมงเย็น สระข้างบ้านทุกคน อากาศร่มรื่นดีมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวยายบลจะพาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนอีกก่อน พาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน แล้วเบิ่งหญ้าอันนี้พี่น้อง หญ้าขน หญ้าอันนี้กระต่ายก็กินดีๆ เด้นี่ เขาเจ้าเอามาปลูกของยายเฮียงของญาติกันนี่ล่ะ เนี่ย จะเอามาปลูก เกี่ยวให้งัวนี่ โอ้ โคตรจะกินดีเลยนี่ มันกำลังอ่อนๆ จังซี้ เขาเจ้าคือบ่มาเกี่ยวบ่ คันยามมันแก่มันนั่นก็จั่งค่อยมาเกี่ยวบัดนี้ คันว่าบ่มีเวลาเนาะ เบิ่งบัวพี่น้อง เบิ่งบัว เดี๋ยวยายบลสิพาเข้าไปเบิ่งผัก ดอกอันนี้โลนแล้วเด้ทุกคน โลนแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 มื้อเดี๋ยวก็เหลืองเออเฮออีกคือเก่า แล้วเบิ่งขี้ฝ้า ขี้ฝ้าหน้าฝนก็สิประมาณนี้ ทุกคน อันนี้ร้านขายน้ำลูก ร้านขายน้ำลูกสาว แล้วเบิ่งบ่อนนั่งเล่นยายบลบัดนี้ทุกคน บ่อนนั่งเล่นยายบล มันแดดก็เอาอันนี้กั้ง บ่ให้มันแดดส่อง นั่งเล่นอยู่นี่ ทุกคน กระต๊อบน้อยนี่ล่ะ นั่งเบิ่งดอกไม้ดอกไรนั่งกินลมชมวิวอยู่นี่ล่ะ แล้วเบิ่งยายบลสิพาเบิ่งผักบุ้งบัดนี้ ทุกคน จะพาเบิ่งผักบุ้ง วางหันเพื่อนมาขอเบี้ยผักอีตู่เขามาดึงเอาเบี้ยผักอีตู่ไปปลูก ยายบลเพาะไว้หว่านไว้ หว่านไว้นี่ทุกคน โอ้ย แมงบงคือแม่นหยังน้อมากิน แมงบงคืออิหยังมากิน ข้าวโพด ข้าวโพดกำลังงามทุกคนเอ๋ย บ่แม่นแมงบงก็สิแม่นอันแมงกินูนวะ สิแม่นแมงกินูนซะได้บุนี่ คือแมงบงแล้วแหละ คิดว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กล้องยายบลคือเป็นแนวนี้ ตูมันอยู่ไสเนาะ ตูมันอยู่ไสเนาะ มันกิน ยอด มันกินยอดข้าวโพดไหมทุกคน งามคักงามแน่ บางยายบลมาตัดไป บนมาตัดไป โอ้ย มันอยู่ไสล่ะตูมันนี่ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิได้กินบ่นี่พี่น้อง ข้าวโพดกำลังงามเขียวเอเล่ขึ้นพุ่นน่ะ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งอันนี้บัดนี้ เบิ่งทุกคน เบิ่ง ผู้ใดมาเห็นเขาก็ฮ้องตายอยู่ มันงามแฮง มันงามคักงามแน่ ผักบุ้ง งามคักบ่ ได้กินคักกินแน่ ผู้ใดก็ กายมาก็ฮ้องใส่แซวๆ ก็บอกให้เขาเจ้าเก็บไปกินเด้นี่ บอกเขาเจ้าเก็บไปกิน งามคัก เดี๋ยวสิได้ลงใหม่ ถ้ามันแก่แล้วมันบ่แซ่บ ถ้ามันแก่แล้วมันบ่แซ่บทุกคน ก็จะพาเลาะเบิ่งสวน เดี๋ยวเชียน เพื่อน แล้วเบิ่งดอกไม้บัดนี้พี่น้อง ตัวนี้บานเพิ่งจะบานใหม่ ตัวนี้เพิ่งจะบานใหม่นี่ เขากำลังจะบานใหม่ ฝนก็ตกอยู่เด้ แต่มันคือบ่ซุ่มหึ มื้ออื่นจั่งหดมัน มื้ออื่นจั่งหด สิได้เอานั่นมาฉีดไอ้ แมงบง นี่แมงบงมันมาเจาะอันนี้ นี่ ทุกคน นี่ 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 หมดเลย มะลิ ใบหวนเบิดเลยปะ จะมาฉีด โพลีดอนฉีดให้มัน มื้อนี้บ่ได้ฉีดเห็นบ่นี่ กำลังสิเริ่ม กำลังสิเริ่มมีบงกิน สิแหละ คันเฮาอันนั้นเฮาก็แบบว่าปลอดสารพิษเนาะ เฮาก็บ่อยากฉีดอยากหยังเขา ฉีดก็ฉีดโพลีดอน ฉีดฮอร์โมนนี่แหละ ในสวนร่มรื่นนะทุกคน ต้นผักคงผักขา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านทางนั้น หลังบ้านทางนั้นไอ อันนั้นนะทุกคนไอ บักลิ้นฟ้าเนี่ย โอ้บักลิ้นฟ้า กำลังออกหน่วยกำลังพอกินกับลาบกับหยังดีๆเนี่ย ที่บริสอ่อนกินบ่ได้ที่ละบาท กินบ่ได้โอ้แล้วเบิ่งอันนี้เขาล่วงเขาล่วง ถือฝนแล้วร่วงพี่น้อง เขาถือฝนแล้วเขาร่วง ดอกชวนชม งามบ่ ตาสะออนเนาะทุกคนเนาะ ยายบลมักดอกไม้ยายบลก็จะประมาณนี้ล่ะ ยายบลเป็นคนมักดอกไม้ ช่อนี้ไปแล้วเหลืออยู่ดอกเดียว ช่อนี้กำลังบานออกมาอีก กำลังบาน นี่แหละนั่นนั่นนั่นขวดยาเดี๋ยวจะเอาไปฉีดเขา ปฏิภาไปเบิ่งหลังบ้าน พี่น้องเบิ่งบักม่วงดู แล้วเบิ่งบักม่วง หน่วยบักม่วง มันสิสุกละ มันสิสุกแล้วนี่ ลูกสาวว่าเดี๋ยวให้มันสุกเขาจะกวนมื้อนี้เขาก็กวนถาดหนึ่ง กวนดุงหนึ่ง บักม่วงน้ำมังยากับไอ้ อิหยังก็เขียว เขียวใหญ่ เบิ่งใบชะพูทุกคนเป็นตะออมใส่น่องงัวบ่ นี่บ้านนี้ก็เป็น มีโต๊ะไม้หินอ่อนนั่งเล่น นั่งเล่นเขาก็พากันมานอนเล่นนอนอย่างนี้ ข้างบนนี่ก็จะเป็นสแลมอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ปลูกเสาวรสนะคะ เสาวรสทุกคนยอดเสาวรสเอเล่ยุ่ง เป็นตาสะออนบ่เก็บไปลวกกำลังเป็นดอกอากลากอยู่ กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยเสาวรส ทุกคนกำลังเป็นดอกเป็นหน่วยเต็มเลยคุณ เดี๋ยวพออีตู เดี๋ยวจะได้โละ ปลูกไม้โละอันนั้นอันนี้แหละล่ะทุกคน แล้วเบิ่งวันนี้ อันนี้ก็ตั้งแต่พอยี่บนปลูกไว้ หลายเดือนแล้วจะได้โละปลูกไม้มันก็พอได้เล่มกินอยู่บักทั่ว แล้วเบิ่งบักเลียนฟ้าบัดนี้ทุกคนเบิ่งบักเลียนฟ้า แล้วเบิ่งบักเลียนฟ้า พี่น้องเจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบักเลียนฟ้าบ่ ก็งามขึ้นงามขึ้นแล้วเบิ่งหน่วยบักเลียนฟ้าบัดนี้ทุกคนเอ้ย พุ่นน่ะสิกินเบิดบ่ อึดอยู่อึดกินดอกพูนงาหนึ่งอีก บักนาว บักนาวเจ้าของเอามาขายแล้วก็เอามาลงหลุมไว้นำทุกคน สามสี่ต้น อันนี้ลูกชายเอาบักฮุงมาปลูกมันหุ่มโพดมันสิติดให้บ่บุ มันสิเหลือให้บ่บุ อันนี้ก็เป็นไอ้ อิหยังก็กระเจียว กระเจียวอัน กระเจียวน้ำอิหยังก็ไอ้น้ำผึ้ง อิหยังดอกที่บอกเอิ้นบ่เป็น นอค่ะพี่น้อง ลูกชายเอาบักฮุงมาปลูกอย่ามันสิยังให้บ่ บักละมุด ละมุดเอามาปลูกก็เอามาขายแล้วก็เลยเอามาใส่นี่ไว้มันกำลังเป็นหน่วยอากลากอยู่ทุกคน ได้กินอยู่ดอกได้กินหลายรอบแล้วล่ะพูดถึงว่าน่ะนะ แต่มันก็ยังหุ่มใต้หุ่มบักอันนี้แหละ มันก็เลยบ่ดกปานใด ชะอม ชะอมเอ้ยบักฮุงเอ้ยหยังเอ้ยก็อยู่ทั้งนี้ อันนี้แหละนี่ นี่แหละทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นป่ากล้วย กอกล้วยสองสามกอพอได้ใส่ใบใส่หยังมัน ต้นบักนงบักนาว อันเด็กกี้บไดปลูกผัก จะปลูกผักทั้งนี้นะ ปลูกแบบว่า เป็นป่าเลยเด้เป็นป่าเลยแต่บัดนี้ ต้นกล้วย แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็ต้น บักเพกา บักลิ้นฟ้าเฮาเนี่ยเนาะ มันใหญ่ มันใหญ่แล้วบัดนี้มันก็เลยแบบมันปกคลุมเกิน ต้นบักนงบักนาวอิหยังมันปกคลุมเกินบัดนี้มันก็เลยหุ่มนี่เห็นบ่ ปลูกไอ้ผักอีตูมันก็บ่ขึ้นปานใด ลูกสาวเอาผักอีตูมาหว่านมันก็บ่ขึ้นปานใดเพราะว่ามันหุ่มเด้ทุกคน เอาล่ะก็สิประมาณนี้ อันใดที่ว่ามันเป็นมักหุ่มอ่ะเฮามาปลูกมันสิโอเคอยู่เนาะ เนาะมันก็ มีบ่อนเซาหุ่มเซาหยังสำหรับว่าเฮาอยากนั่งเล่นนั่ง เซาหุ่มเซาเมื่อย เบิ่งบักม่วงเนี่ยเต็มรถซาเล้งดูทุกคน มาเอาไปกินแหน่เด้อเนี่ยมาเอาไปกินแน่เนี่ยบักม่วงเนี่ย หลายคักหลายแน่ เอาให้บนเข้าบ้านก่อนทุกคน